สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อไหวคนเดิมครับมื้อนี้พ่อไหวก็ได้เดินทางมา
ไปเห็นอยู่
อยู่ที่
ที่หา
หาพระอาจารย์
สามสถานที่
พระธุดงค์นะครับเนาะบัดนี้ก็เลยได้มาเอาเห็นกามาเฮ็ดอยู่นี่ครับ
ผลไม้
กากับอันเบิกทรัพย์หน้าที่พากันเฮ็ดอีหยังนี่
ไหว
โอปอพารวยด้วยตัวนี้ป้าดตัวโอ้ทั้งถามเลยพากันเฮ็ดอีหยังนี่เอ้า
ครับ แม่ 479
แม่ชี 79แล้วก็
เออ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้กาพารวยสิเป็นไหวยังครับนี่
ไหวพุ่มเจ้าทีครับพอดีขอโศกน้ำเพิ่นได้ครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
ครับได้45
ได้สี่หาติ
ครับ
โอ้มื้อนี้ได้เตรียมของมาพร้อมเรียบร้อยมั้ย
มื้อนี้ได้เตรียมของมาว่าสิไปไหว้เพิ่น
โอ้
ไปที่นี่
ไป ไปบัดนี้เอานำไปบัดนี้
ครับ ไปกันปากดีดีดอกก็ว่ากันออก 45ก็สิซื้อผลไม้มาไหว้
โอ้ <laughs> โอ้
ออก45 อีหลี
ออกสีหาอีดีโอ้ติโอ้ยมัน
เลขต่างประเทศเด้อครับอันนี้
อันนี้โอ้อยู่ต่างประเทศดิโอ้
เลขของแคนาดาครับ
โอ้ปาดตัวปาดตัวปาดตัว
FC จากแคนาดา
ไปไกลตัวแล้วเนาะ
เพิ่นก็ถือว่าไส้นี่ล่ะก็ บ่ได้หลายล้านดอก
โอ้ บ่ได้หลายล้านพ่อได้ใส่
แม่นเพิ่นก็แบ่งๆไปเฮ็ดหลายหม่อง
พ่อได้ใส่บ่เบิดตะเคียโอ้เพิ่นโชคดีเนาะ อันนี้ก็
ข้างหน้าเพื่อนอยู่ทางนี้ก็
ครับ
ข้างหน้าเพื่อนอยู่ทางนี้
นี่ครับเป็นเบ้านะครับเด้อเบ้าเพราะว่าสิเมื่อนี้สิมาถวายผลไม้รากไม้ตามที่กาพารวยได้โชคดีเนาะครับเนาะถือ ส่งไปให้ FC เพิ่นที่อยู่ต่างประเทศเพิ่นครับ ถือกัน โอ้เกิดมันได้ผู้ละหลายอยู่ครับเพิ่นก็เลย ส่งเงินมาให้มาไหว้มานี่ให้เนาะครับเนาะมาไหว้ให้เอาบาทนี้ครับรอเบิ่งครับ
ก็อยาก ผมมานี่
อันนั้นไปกดอะไรของมันนี่
มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมกดติดตามไว้กดกระดิ่ง
โอ้ทำไมมันดับไป
เอ้าก็ไปไม่กด
แจ้งเตือนจะไม่พลาดข่าวสารดี
กดอยู่นะผมกดตัวกลางอยู่นะ
โอ้ยตายเลยพอไหวเลยไม่ได้ช็อตเด็ดเลย
ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องกล้าพารวยครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาส
ไปกดตัวกลางไง
นำผลไม้ผลไม้รากไม้
เนี่ยตัวอย่างตัวเนี้ย
ไม่
มา
ก็กดตัวไหน
ไหว้ปู่ย่าตายายเนาะ
กดเริ่มแรกมันกดตัวนี้ตัวถ่ายแล้วมันต้องกดตัวนี้
ที่เจ้าทาง
โอ้ ผมไม่รู้นะ
โอ้ยพอไหวไม่ได้ช็อตเด็ด
ก็เอิ้นมาทุกผู้ทุกคนนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปกดของไม่ออกหมดเลย
ที่ว่า บ่มีญาติหรือว่ามีญาติก็ดี บัดนี้ก็สิได้
เอาครับ บัดนี้ก็
อาจารย์หวานเนาะ
นี่มีการทำพิธีที่ซื้อของมา
รอธูปเสี่ยงทายเนาะครับเนาะ ว่าเลขจะตรงกันกับ
เซ่นไหว้ องค์
ตรงกับตัวเลขแบบดังๆบ่รอติดตามนะครับกาพารวย
เบ้านะครับเด้อผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภไป FC ของกาเพิ่น ได้โชคได้ลาภ อยู่แคนาดาเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยส่งเงินมาให้มากราบไหว้ให้แน่ว่าซั่น ได้เลข45ไปเต็มๆเลยครับ FC ของกาเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็เลย เฮากามาทำพิธีพอไว้ก็ได้มาสมทบเอาน้ำแดงมาให้น้ำครับเพราะว่ามา ขอหอยตามน้ำ ต้อยสอยหอยตามน้ำก็เลยได้มาจุดธูปเสี่ยงทายเอาไว้ขอวันที่1 มิถุนายน 2564นะครับเนาะเป็นธูปเสี่ยงทาย ที่อยู่เบ้านะครับเด้อนี่เบ้าครับเบ้า เบ้านี่หมายความว่าหยังครับหมายความว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นเอามาเขาเบ้าไว้ครับบ่ทันได้เผาครับ แต่ฮอดเวลาแล้วก็สิขุดขึ้นมาเผานะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังอยู่ในเบ้าอยู่อันนี้เพิ่นเฮ็ดเบ้าไว้ให้เนาะครับเนาะ เอาเฮากับบ่เบิ่งด้วย นี่เอาบาดนี้เขาพาเข้าไปเบิ่งธูปเนาะครับเบิ่งของเซ่นไหว้ต่างๆ แต่ว่าให้เห็นอันจริงๆนะครับภาพจริงๆเข้ามามื้อนี้นะครับเนาะว่าเฮามานี่แล้วเฮาก็ได้มาเห็น ก็เห็นอันตามความเชื่อเนาะครับเนาะเฮาได้โชคแล้วเฮาต้องมาแก้ มาถวายครับเฮาขอเพิ่น เฮาเว้าจังไดเฮาก็ต้องมาถวายจังซั่นนะครับเนาะบ่ได้ว่า เฮา มาลบหลู่เพิ่นนะครับเด้ออันนี้ เพิ่นอาจารย์เพิ่นก็อนุญาตแล้วมันบ่แม่นการลบหลู่เพิ่นว่ามันเป็นการเฮามา
เห็นเลข7แล้วครับ
ขอขมาเอ้าเห็นเลขเจ็ดแล้วบ่บัดนี้
แอน
เลขเจ็ดมันใส่เนาะบัดเนาะ
นั่นนะ ทูปเสียงไทยครับ
โอ้ธูปเสี่ยงทายเลขเจ็ดละติ
ครับ
เอาโอ้ปอฟ้ารวยเห็นแล้วครับตัวนึงแล้วเด้อครับบัดนี้
เบิ่งว่า เบิ่งเด้อครับเด้อว่ามันสิมา70คืออยู่สมโอบ่
เออ สมโอเลขสมโอ70นะครับเด้อเอาบ่ทันได้เห็นตัวละเนาะ
เลขส้มโอ 70
ไปสิพาไปเบิ่งเลขสมโอครับเลขสมโอ70นะครับ
เลขส้มโอ70เลขธูปเสี่ยงทายก็มา7แล้วครับ
อันนี้เราก็ไม่ได้มาลบหลู่เป็นอาจารย์เนาะ
มา เอานี่ครับเลขสมโอนะครับเด้อมื้อนี้ได้เลขสมโอมาพร้อมครับ เอาใส่ล่ะ ตาไม่คือบ่เห็นป่ะ นี่ นั่นครับ70นะครับได้เลขสมโอนะครับเด้อแต่ว่าเลขธูปเสี่ยงทายสิออกมาตัวใดคันออกมาตรงกันมื้อนี้ก็จัดไปนะครับ วันที่1 มิถุนายน 2564นะครับเด้อมื้อนี้เฮาได้นำสิ่งของมาถวายเนาะครับเนาะ เอานี่ครับ เบิ่งเลขธูปนะครับเอาเบิ่งก่อน ขั้นแรกตัวหนึ่งใส่ละเลขธูปไปไหนไม่ตาพ่อไหวดีไหม โอ้ บ่กล้าเข้าไปใกล้ยื่นออกไปเขา <laughs> ยื่นไป เอานี่นะครับเด้อบัดปักธูปคือปักอยู่ใกล้แท้พันธิว่าเอา
75
เห็นตัวหนึ่งแล้วครับเนาะ
5
เอา75แล้วบ่บัดนี่เอาถ้าเบิ่งอีกครับถ้าเบิ่งอีกว่าสิเป็นตัวใด ลงไปเรื่อยๆนะครับเด้อ
754 753โอ้ครับเป็นอาจารย์นะ
เอาครับนี่ บรรยากาศครับบรรยากาศอยู่ในปราสาทนะครับเด้อ แต่ว่ามื้อนี้มาบุกยามมื้อเช้าอยู่ครับบ่เป็นตาย้านดอกบ่ได้แล่นดอกครับ บ่คือมื้อคืนนะครับมื้อคืนพอไปผู้เดียวเป็นตาแล่นครับมื้อคืนนี่
รออีกสักครู่ครับเดี๋ยวจะเหลือตัว
มื้อคืนนี่โอ้มันมื้อคืนนี่มันวันพระใหญ่เนาะครับเนาะ
5นี่นะ
เอา
ครับ
คืนนี้วันพระใหญ่นะครับเด้อมื้อคืนนี่พ่อไหวไปผู้เดียวนั่งอยู่ผู้เดียวเว้าอยู่อ้อมๆอยู่เหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่หลอนผู้เดียวอยู่เอา ผู้ใดที่ตนพ่อไหวก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อไหวเด้อครับเด้อ <laughs> อย่าลืมนะครับเด้อเอานิ้วมือนี่น้อยจิ้มลงไปบงหัวปมือขึ้นนั่นแหละครับจิ้มเที่ยนึงก็
อันนี้ซาลาเปา
พอใจแล้วครับ แล้วก็แช่พอจักเทือนะครับ เอาอันนี้อยู่ทั้งปราสาทเนาะครับเนาะ เพิ่น แล้วก็สิได้ โอ้บรรยากาศก็อยู่ในปราสาทจังซี่แหละครับมันก็เป็นธรรมดาเนาะครับเนาะ อ้าวบัดนี้นะครับบัดนี้พ่อไหวกสิพาเขาไปเบิ่งเลขธูปเด้อครับเด้อเลขธูปเฮาก็ได้มาแล้วหลังจากเฮาทำเครื่องบวงสรวงเอียงเรียบร้อยนะครับเนาะ ซื้อของมาเซ่นไหว้ครับบ่มีหยังดอกเพราะว่าเฮาได้รับปากคนไว้แล้วเฮาก็ได้ซื้อของมาเซ่นไหว้ เลขธูปที่ออกมาเนาะครับเนาะ เลขธูปที่ออกมาก็เป็นเลขที่งามครับเลขที่งามพ่อไหวก็อยากได้อยากซื้อไว้คือกันล่ะครับตัวนี้นะครับเนาะเนี่ยออกมานะครับเป็นเลขหามนะครับเด้อ เป็น757เอากับขั้นบ่มักเลขหามเขาก็ตัดเลน2ตัวครับบ่มีหลายครับ2ตัวบ่เอาเลขตัวใดเข้ามาซ้อนนะครับ5775เท่านั้นครับมักเล่าก็เอาเล่ามักน้อยก็เอาน้อยนะครับเด้อพอไว้เฮ็ดขึ้นมาให้เป็นแนวทางบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอันนี้เพียงเป็นแนวทางคือเป็นสื่อกลางสื่อแนวทางนะครับให้ ใช้วิจารณญาณการรับชม ขั้นมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอไว้นะครับเด้อพอไว้ก็เฮ็ดขึ้นมาให้เป็นแนวทางสื่อเนาะ ขั้นอย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์เข้าไปกดติดตามไว้นะครับเพราะว่าสิได้มีตัวเลขดีๆเข้ามาหาอยู่ตลอดเวลา ให้ทุกคนมี โชคลาภนะครับเนาะอันนี้ ได้กันทุกคนแล้วครับเอา เลขตัวนี้คือที่ตรงกับอัน ใกล้ๆเคียงกับเลขสมโอนะครับเด้อหมายเลขราคาของสมโอนะครับเนาะ สมโอ ให้เบิ้งเลขสมโอครับเนาะอันนี้ครับเนาะ เลขราคานะครับเลขราคาของสมโอครับเอา นั่นเห็นบ่ครับเป็นราคาเดียวกับของสมโอครับ เอาไว้กะสิเฮ็ดไอ้นี่แล้วกะสิลงเป็นตัวเลขให้เห็นเนาะครับเนาะเอาก็ขอขอบคุณหลายๆที่ FC ที่เข้ามานะครับมากดไลค์กดแชร์ให้พ่อไหวก็ขอขอบคุณขอ แจ้งให้ทราบว่า ขอขอบคุณทุกคลิปทุกท่านที่เข้ามาก็ขอบคุณไว้ในโอกาสนี้นะครับเนาะขนาดคอมเมนต์ใดที่พ่อไหวบ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยหลายครับ อย่าลืม ก็ขอสำคัญคือที่สุดก็คือกดไลค์กดแชร์เอานิ้วมือนี่น้อยจิ้มลงไปนะครับจักหน่อย พอให้มี กำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็ พ่อไหวก็ได้ถ่ายทำลงไปโดนแล้วก็ว่าไปได้ก็คือสีเบื่อพ่อไหวขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อคันเว้าบ่ถึกอกถึกใจผู้ใดก็ได้ ขอโทษขออภัยไว้นะครับเนาะสิ่งใดที่มันบ่ถึกใจก็ขออภัยไว้หลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะขอสำคัญที่สุดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อไหวด้วยครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ